รู้ไหมท่านเนี่ย กฎระเบียบรู้ไหมกฎหมายหัดรู้
คุณจันทา
มันก็มีหลายมาตรานะท่านเนี่ยนะ
ผู้ไทยนะ เขาขายของเล่นนะ
ครับผมสวัสดีครับ
326 329
ขายของเล่นและ
แ
นี้
ครอบครัว
ฟนๆ FC
คุณ
แล้วก็
ตะกร้อลอด
จันทา
มาตรา
ห่วงทุก
ผู้
อีก
ท่านครับ
ไทยและครอบครัว
นะ
วันนี้ก็
นะ
มัน
ได้
เป็นวันที่
มีหลายเรื่อง
ถวายร่วมหล่อพระจำนวน
5 ของงานนะครับ
หรือจะเอาม
1,000 บาท
คณะแรกที่เห็นอยู่นี้ก็
27 อาจารย์เน่ง
ทาผู้
ทีมพุ่มพวงครับมาจากเพชรบุรี
เอาละครับบัตรการกุศลนักกีฬาเตรียมตัว
ได้ร่วม
ทำการแข่งขันครับ
นำทีมโดยท่านอาจารย์บัญชาพุ่มพวง
40 นาทีของท่าน
จำนวน 1,000
นะครับ
เล่นไม่ได้
บาทขออนุโมทนาสาธุ
เอามือแตะตก หมายเลขหนึ่งถอยหลังมือแล้ว
ขออำนาจคุณพระ
จะเริ่มแล้วครับ 40
คุณมีเหตุหรือหงาย
รัตนตรัย
นาทีครับผม
ท้องอะไรมันจับเลย
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์
มาดูกันว่าพุ่มพวงจะทำคะแนนได้ไหมครับเริ่มครับ
ท้าเลย เริ่มทำงานครับจับมือให้กับทีมงานเพชรบุรีปิดงานจากเขาวังมาแล้ว
จงเป็นบรรดาให้ท่านและครอบครัว
นำทีโดยอาจารย์บัญชา
จงประสบแต่ความสุขความเจริญ
มาเอาเลยเบอร์สี่ห่างหายไปนานครับชัยวัฒน์อยู่ตึก
ปรารถนาสิ่งหนึ่งสิ่งใด ก็ขอให้สมความปรารถนาจงทุกประการเถิดนะ
ลูกทีบรรลือโลกนะครับเล่นเอานักฆ่าประกาศลาตายไปหลายคนแล้ว
สำหรับท่าน ที่ยังไม่ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพนะ
เจอลูกทีมเอาจริงด้วย
ท่านที่ยังไม่ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพ
นะครับ เดี๋ยวว่ากลับไปวันนี้ก็ตีสองตีสามไม่ต้องโทรคุยนะเก่านะ
ลอง หล่อรูปเหมือนพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ท่านเจ้าคุณพระพิพัฒน์วิริยาภรณ์
ขอพระเขาเก่า
ท่านสามารถที่จะ
เมื่อวานก็ตีสองบอกดนตรีนี้ขอออกมาเล่นตรงนี้ดีกว่าสนุกดีไม่เครียด
มานะ มาร่วมหล่อ นะ ร่วมเป็นเจ้าภาพได้ที่
15 มาเลยครับในวุฒิเบอร์ 3ในวุฒิหมายเลข
อำนวยการนะที่เต็นท์อำนวยการมีพระคุณเจ้ารอต้อนรับท่าน
3 บัตรออกแล้วนะครับเป็นหม้อ
นะ มีพระคุณเจ้ารอต้อนรับท่าน
ต้มนะครับ 1.5 ลิตร
มาเป็นเจ้าภาพเขียนชื่อเขียนนามสกุล
นะครับ ก็มาได้หมายเลข 6
นะ ลงไปใน
ถ้าเจอกันสมัยนั้น15 ปีที่แล้วต้องรู้จักเขาดี
ซองแค่นะ
อาผ้าได้
ชัยรัตน์ลูก
ครับ
ทำได้จ้า
รัศมี
สำหรับพุ่มพวงนะครับวันนี้ก็มีอาจารย์เขี้ยว
เหลือเที่ยวแน่นอนครับ
หากำลังศรัทธา
ครับชัยรัตน์รุ่ง
ยุทธ
ของ
รัศมี
จักร
ท่าน
ครับ
ต้องรู้จักอาจารย์เที่ยว
ช่วงนี้ก็อยู่กับการเททอง
มาลงกับทีมพุ่มพวงด้วยนะครับวันนี้ครับ
12 คะแนนครับรุ่นไหล
ก็ดีนะจ๊ะ
อันนี้
ไปเลยเอสโซ
ก็ขอ
เอสโซ
ประชาสัมพันธ์ว่า
มาต่อไปก็ป่าลอยฟ้
ให้ว่าข
พรุ่ง
า
ยันขึ้นอย่างนั้นน้ำมันมึงนะเอสโซนะ
จะทำการ
เดี๋ยว
เททอง
ออกวัดศาลา
40
เป็น
แดง
สตางค์เดี๋ยวลง 25
ภาวนาช่วงเวลาประมาณ
ควรสมทบทุนไป บูรณะปฏิสังขรณ์ที่ทุกตนไปโยมนะ
16 นาฬิกานะโดยประมาณ
100 บาทแต่เจ้าพ่อหลวงพ่อโสธร
เวลาอาจจะเปลี่ยนแปลงนิดหน่อย
ไป
เฉพาะ 100
นะ
เรื่อยๆนะครับ
บาทนะจ๊ะ
วันนี้ก็แต่เช้าแล้วครับ
เวลาประมาณ 16 นาฬิกา เดี๋ยวกระผมจะขออนุญาต
อย่าลืมนะครับบัตรกระสนช่วยกัน10 คะแนนศีรษะใน
อ่านใบ กาที่เขาทางคณะ
ศีรษะเบอร์
วุฒินะครับ
กรรมการได้กำหนดเอาไว้
3 10 คะแนน
พรุ่งนี้ตะกร้อหญิงนะครับ
กำหนดการพิธีเททองหล่อรูปเหมือนพระองค์จริง
สำนักงานตำรวจแห่งชาติทั้งหญิงและชายมาแน่
เอาศิลปะกับลูกศิลปะของเรา
พระเดชพระคุณพระพิพัฒน์วิริยาภรณ์พระโสภาคโร
19 รู้กันว่าใครชิงบ้าง
โทษนะโยม
อันดับที่หนึ่งตอนนี้ไล่
อดีตเจ้าคณะแขวงบางแค
12 คะแนนเลข 4
อดีตเจ้าวาดวัดศาลาแดง
9
ศิลปะ
958 นะครับ
วันอาทิตย์ที่ 18 กุมภาพันธ์
เอาละแล้วก็ไปเคหมูหยอง937แล้วก็มา
พ.ศ. 2567
รับพรไปโยม
พร้อมบิน 898
เวลา
ไล่
10 ศีรษะเบอร์หนึ่งแล้วยังเหลือ
16.00 น. ณมณฑล
ขอโชคดีจ้า
ทีมเดียว
พิธี
ขอโชคดีจ้าสาธุ
791นะครับ
วัดศาลาแดง
อันดับสุดท้าย
ขอให้ครอบครัว
แขวง
ไม่ต้องกล้า
โยมให้มี
บางแคเขต
ประกาศชื่อ
ความสุขเจริญ
บางแค กรุงเทพมหานคร
มาแล้วดูหม แล้วรับซองแล้ว
เวลา
ไม่ได้รับนะ
15.00 น.นะ
ไม่ นี่
บ่าย 3 โมง
ไม่ได้รับเราไปซื้อพระตลาดพญาไม้แล้วต้องใจ
เริ่มทำพิธีบวงสรวงบูรพาจารย์
เดี๋ยวมาแล้วกันใหม่เมื่อกี้ขับรถมาพอดีจะล่วงไม่ได้นะพี่ว่า
นะ เวลา 16 นาฬิกา
เพียงที่หาย
พระสงฆ์สมณศักดิ์
จึงคะแนนครับหมายเลขสี่จากเต่า
เจริญพระพุทธมนต์ ธรรมจักรกับปวัตนสูตร
เป็นไงจะตาไปที่ไหน FC ยังมีเว้ย
เวลา 17.09 น.
จึงคะแนนยังจำได้เหรอ จำได้ไหมลุง
ประกอบพิธีเททอง
รู้จักเขาเปล่า รู้เหรอชื่ออะไร
โดยพระเดชพระคุณพระพรหมโมลี
เดี๋ยว 100 บาทมารับหลวงพ่อโสธร
รองเจ้า
อาจารย์เขี้ยวนะ
นะจ๊ะ
คณะ
ครับ
นี่จะไปนั่งไกลซีรีส์หา
วันนี้ก็มาลง
รักษาการเจ้า
มันยาก
ทีม
คณะใหญ่
นะลุงนะ
พุ่มพวงด้วยนะครับอาจารย์เขี้ยว
หนเหนือ
เล่นไม่ได้ฟ้า
เจ้าคณะ
หมายเลข 6
เลยนะ
ภาค
ครับ
5กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าอาวาสวัดศาลาภาษีเจริญ
อย่าลืมนะครับช่อง YouTube หมูเพียวแล้วก็ต้อยเพชรเกษมครับ
มาเป็นองค์ประธานในพิธีเททองในวันพรุ่งนี้
หรือต้อย เป็นรถ
นะ
ถ้าจะให้ดีนะ
อันนี้เป็น
เอา
ติ๊ก
กำหนดการ
ไป
เบอร์หนึ่งรู้จัก
นะ เพราะฉะนั้น
ครั้งที่สอง
กำหนดการนี้อาจจะมีขยับไปนิด
ไปเปลี่ยนโหลให้มันใหญ่ก็ได้
ใส่ละสามครั้ง
ขยับขยาย
ไอเนี่ย
ใส่ไฟ
อะไรอย่างนี้เป็นต้น
นะครับขอบคุณ
อาจจะ
ทีมงานทุกทีมนะครับ
แต่ว่า
ได้ แล้วไปเอาไม้จิ้ม
คงไม่ได้เทตอนเที่ยงนะ
โสมหน่อย มันจะได้
จ่ายเลย
เพราะให้
ตัวยาไม่ได้เข้าเพราะว่า
เวลาที่กำหนดไว้คือ 16 นาฬิกา
อันนี้มัน
ไล่เข้าไปได้สี่แหม่ทีนี้รู้สึกแรงมันน้อยไปนิดไม่เหมือนอยู่ไกเหลืองไม่ห่างไกลพอดี
เวลาเจริญพระพุทธมนต์ เพราะนั้น ท่านผู้ใดที่ได้ยินเสียง
ข้ามแม่น้ำไปเลยครับ
แล้วพ่อ
ประชาสัมพันธ์นี้แล้ว
คนละองค์
แล้วฝา
เต่า
มี
เนี่ย
เต่าเหลือง
ความ
เอาพลาสติกปิดไว้
ก็เหลือง
ประสงค์นะอันนี้
แล้วปิดค่อยปิด ถ้าไม่ปิดแล้วมันจะแข็งเปิดแล้วฝาแตกเอาปิดไว้แล้วมันจะเริ่ม
มีความประสงค์ในฐานะเป็นศิษยานุศิษย์
101ให้หนูอย่าชวนคุย 101ลง
ในพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ท่านเจ้าคุณพระพิพัฒน์
ลองเอานิ้วจิ้ม
101 ลง
วิริยาภรณ์นะ
ลองนิ้วจิ้มน้ำ
ไม่อยากให้ตบหัวทิ่มนะ
จะ นำสิ่งของ
หรืออะไรอยาก
อันเป็น
แต่ไม่รู้เรื่อง
ได้น้ำผึ้งเยอะๆก็เปลี่ยนโหล
มงคลมีสร้อยมีแหวนมีอะไรอย่างนี้
ใช่
101 จะใต้
เป็นต้น นะ
ฮะ
มีสร้อยมีแหวน
แล้ว
วิรุณ
ต่าง
พอครึ่งนึงพอหมดครึ่งแล้วเติมหมด
101
ไม่ได้ใช้แล้ว
ครึ่งแล้วเติม
สกอร์
เนี่ย
นะ
101 วิรุณ
สองทั้งหัวเลยเนี่ย
ไม่ได้ใช้แล้วมีสร้อยมีแหวน
สกอร์
ครับผม
แล้วไม่ได้ใช้แล้ว
101
มีต่างหูแล้วไม่ได้ใช้
สกอร์ 101
นี่
แล้ว
ห้ากิน5วันพัก2 วัน
จะนำมาร่วมหล่อในพิธีในวันพรุ่งนี้ก็ได้
101 ครับ
นะ สร้อยคอแหวนสร้อยคอมือต่างหู
113ถูกแล้วจะต้อง 113ถูกแล้ว
นะ ที่ไม่ได้ใช้
ต้องหมูเพียวหมู
หรือว่าได้ใช้แต่ว่า
อะไรเนี่ย
เพียว
มันใช้น้อย
นะ
อยากจะเอามาหล่อเป็นรูป
ตอนนี้ 24 แต้ม
เป็นเนื้อ นะ
ก็เป็นนะครับ
อยากจะเอามาหล่อเป็นเนื้อ
25
ของรูปหล่อของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
125 ขอบคุณพี่ใหญ่125พอดีกำลังไลฟ์สดอยู่ครับกำลังไลฟ์สดกับผู้หูหนวกกำลังบรรยายให้หูหนวกอยู่ ไหลเลยครับ ไม่รู้ว่าตะลงหูล้านไหนไม่หากันนี่ไหลเจนไหลเจนเต่า
ไหลเบอร์ 5อีก 12 คะแนนคะแนนตอนนี้
มาต่อ
อ๋อเอ
137
ก่อนโยมนะ
สโซเอสโซ
สักคนเล็กคนละน้อยโยมแล้วแต่กำลังศรัทธาโยมนะเชิญจ้า
เวลาผ่านไปไม่กี่นาทีเอง ถือว่าคะแนนดีนะครับท่านผู้ชม
เอาเลยเอาเลยจัดไป
ก่อนกลับบ้านหรือว่าหลวงพ่อโสธรตกยังไม่
นางสา
กลับแล้วลุงแต่แล้ว
เ
วบัวชมพู
ขนาด
หงหานพาณิชย์นะยังอยู่ในวัดนี่หรือเปล่าไม่ทราบ
โอเค เนี่ยเดี๋ยวนี้แจกเงินแล้วต้องลอยมาจากเขาแรงด้วยนะแม่นั่นนี่ก็เรื่องเลยนะวันนี้เรื่องนะเดี๋ยวผมจะข้อหนีเองตำรวจ
นางสาวบัวชมพู พงหาน พาณิชย์ นะนางสาวบัวชมพูพงหานพาณิชย์
ร้ายจริงๆไอ้ห่า
นะท่านได้ทำบัตรประชาชนแล้วก็กระเป๋าสตางค์ตกไว้ในอุโบสถนะได้ไหว้พระ
หิว อ้าวที่ขับมากันรั่วเลย
นะ ท่านทำของตกไว้
เหรอ
นางสาวบัวชมพู พงหานพาณิชย์นะถ้าได้ยินเสียงประกาศนี้แล้วให้มาติดต่อ
อ๋อป้องเองตัวเองอ่ะถามอ่ะ
ขอรับกระเป๋าได้ที่ เส้นกองอำนวยการนะที่กองอำนวยการนี้ได้นะ
อ้าว มาแล้วมาแล้วช่องมาแล้วครับสารยาวัดสารยาครับมาแล้วขอบคุณพี่ใหญ่ขอบคุณครับ
ก็ขอประกาศนะ นางสาวบัวชมพู พงหานพาณิชย์นะ
เอาละทีมเพชรบุรี
ท่านทำกระเป๋าสตางค์ตกเอาไว้ก็ผมก็ไม่ได้เปิดดูนะแต่มีบัตรประชาชนของท่านอยู่
หยิบเลยโยม โยมหยิบเลยจ้า โยมเกิดวันไหนหยิบไปเลยจ้า100
เพราะฉะนั้นก็
บาทหยิบไปที่โคงโยม เจริญพรจ้า
โอ้
ทำบุญ 100 บาทเรามอบหลวงพ่อโสธร
12.2 ไหลเบอร์ 6 อะไร
ไล่เบอร์ 6 ของอาจารย์เขี้ยวอีก 12 คะแนน
อะไรและโส
มอบพระทองลงโยมเกิดวันไหนหยิบเลยโยมจ้า
194
เอาเถอะเมื่อกี้ของจ่าเต่าก็ทีแล้วอยากจะลอง
โยมเกิดวันไหนหยิบเลย
ทีมนี้ก็มาไกลครับมาจากเพชรบุรีเลยครับ
สาธุโชคดีจ้า
ไม่หนียังไงมากับเพื่อนเปียกไอ้ห่าถ้าไม่ติดรถมาก็โดนอีก 140เลย
เราก็เลยจัดให้เตะคณะแรกครับ จะได้กลับบ้านไม่ดึก
ขอบคุณเพื่อนเปียกไปเจอร้านนะ เจอร้านนะโอเคเลยไปถามเถอะแม่แพงที่หายเลย
นะ ตอนนี้มารับไปแล้วนะ ของมารับไปแล้ว
เมื่อกี้ก็รอไปแล้ว
หน้าตามันสมชื่อยัง
มี
หน้าตาสมชื่อ
บางแก้วพิธีชัยวราพร เดี๋ยวต่อที่ก็เป็น
แล้วก็
บางแก้วในชัดนะ
ท่านที่มี
แม่
จบจากทีมนี้ก็จะเป็นทีม
หลายวันไม่มีลงของ
ไม่ได้แจก
บางแก้วครับ
เพชรบุรีมาจันหนึ่งพัน
แหวน
ทีมที่ 3 ก็
ลงจะเต่า
สร้อยคอสร้อยคอ
ไปรษณีย์ไทย
เมื่อกี้
ปิดท้ายของรายการก็
แหมทีนี้ใครจะเข้าไปใกล้จะไม่หากินยาดองฮึกเลย
มีศรัทธาไว้อย่างนั้น
สิทธิ์วราพรจากวัดละมุด
อยากจะนำมาถวาย
ยากที่หายเลยเรา
นครชัยศรีครับผม
ร่วมหล่อพระในวันพรุ่งนี้
ไปจองไอ้หาว่า
สักคนเล็กคนละน้อย
ของมีค่าพวกนี้สามารถนำมาร่วมใน
เซ็
ตามมา
ไหล
หล่อในวัน
ศรัทธา
เราไปจ้า
พรุ่งนี้
ถ้า 100 บาทเดี๋ยวรับพ่อทร
หรือวันนี้ท่านมีศรัทธานะ วันนี้ท่านมีศรัทธา จะมอบไว้ที่พระคุณเจ้าคณะกรรมการที่
ลืม จากเก่าไม่รู้บอกตัวไหนว่าขับผ่านแล้วมาบอกว่าเอา
ที่กองอำนวยการนี้ก็ได้
จมเท้าติดเลยด้วยนะ
นะ
ก็ว่ามาช่วยกันช่วยกัน
เราก็จะได้ประชาสัมพันธ์ให้นะว่า
อย่าให้จ่าเต่ามาแล้วก็
ท่านเมื่อกี้อย่างเมื่อกี้ก็มี
ทำบุญ 100มารับพ่อทรตรงนี้โยม
มาช่วยกันดีเรื่องเลสโต้
100 บาทรับพ่อทรตรงนี้จ้า
หรือสัก
อะไรนะแหวนเงินหรืออะไรนะเมื่อกี้
ไหลจ้า
จำไม่ได้มามอบไว้ใน
โยมรับกับพ่อทรตรงนี้
บางแก้ว
ท่านสพยงยุทธ
จ้า 100 บาท
ทีบางแก้ว
ไว้ นะ
เข้า
ไม่ใช่
เนี่ยนะ
นี่เลยโยมเข้านี่เลย
ใครจะนำไป ใส่ไว้ในเบ้าหลอม
โยมเกิดวันไหนหยิบเลยโยม
คือทองคำเนี่ยนะ
โยมเกิดวันไหนหยิบเลย
ทองค
อ๋อ 12 คะแนน
จ้า 100 บาท
ำรูปพรรณเนี่ย
ไหลแล้วจ้ะ
56 ครับ
โยมเกิดวันไหนจ้า
พอเวลาที่
โหมาทีที่ไหนวะเนี่ย
โยมเกิดวันไหน
ใส่
ที
หยิบ
ลงไป
อะไรวะ
เลยจ้า
ในเบ้าเนี่ยตอนตีทองเนี่ย
แสงแดงเหรอ โอ้โหร้านนี้มีเลเซอร์สวย
แป๊บเดียวนะแป๊บเดียวละลายหมดเพราะว่า
จ้า
ฮะ
ในเบ้าหลอมที่มันร้อนมาก
อ้าวขอโทษไม่มีอะไร
เรียกว่า
มีอะไร
โยม
ความ
ผิดใจ
เกิดวันไหน
ร้อนนี่เป็นพันๆ
หนูขอโทษนะ
โชคดี
องศา
ไป
จ้า
เป็นพันๆองศาทีเดียว
ทำอะไรให้เบาๆหน่อยครับบ้านอยู่ไกลไว้
เฉพาะ 100 บาท
นะ
หนู
เท่านั้นนะโยมนะ
เพราะฉะนั้นเวลาที่
มา
100 บาท
เราสร้อย
โอ้โรงเรียนอะไรลูก
เท่านั้น
ทองสร้อยคอมือใส่ลงไปแหวนใส่ลงไปเนี่ย
สารแดงเหรอ ศิวกร
แป๊บเดียวละลายหมดเลย
ไม่ได้ยินนะ
อาญาโยมที่ไปสักการะพ่อชินราชแล้ว
นะละลายเป็นน้ำทองหมดเลย แต่ว่าทองเหลือง
บอก
ก่อนกลับบ้าน
เนี่ย
ของผู้หญิง
เดี๋ยวถึงสมอศพ
ต้อง
ของที่เขาบอกเขาบอก
ทำการ
มาติดแบงค์สักคนละแบงค์คนละใบโยม
เคี่ยวนะต้องทำการเคี่ยวพรุ่งนี้เนี่ย
เชิญจ้า
เขาจะบอกนี่ลุงเขาไม่กัดลุงเขาฉีดยาแล้วผ่ากระบาล
ช่างก็จะได้ทำการ
เชิญจ้า
แล้ว
หลอมทองตั้งแต่ตอนเช้าไปเลย
มา นี่เราเยาวชนก็นั่งดูตะกร้อ
นะ การหลอม
ตาม
ตัว
ทองทำการหลอมทองตั้งแต่ตอน
ศรัทธาโยม
โรงเรียนลูกมา
เช้า
100 บาท
บอกคนเดียว
เพื่อให้
เท่านั้น
ก็ได้ไม่เป็นไร
โสธรโยมเกิดวันไหนหยิบเลยโยม
ทองนั้นได้คุณภาพ
โรงเรียนอะไรลูก
แล้วก็
หยิบเลยจ้าเกิดวันไหน
ท่านผู้ใดที่มี
เถีวกร
วัตถุอย่างอื่นที่เป็นพวกทองเหลือง
ทีว่าเขาอะไรแล้วผมประกาศชื่อนี้ที่หาย
ภาชนะทองเหลืองที่มีความประสงค์จะมาให้
โยมเกิดวันไหนหยิบเลยโยม
วันอะไรเหรอ
ทางวัด นำเข้าไป
อ๋อทวี
หล่อรวมไว้ในนั้นด้วยก็
ทวี ของทวี
เอามาซะก่อนนะเอามาก่อนเพราะว่านี้
100 บาทหยิบไปเลยจ้า
คะแนนตอนนี้
เจ๋วจริงๆ
ต้องเอามาหลอมซะก่อนไม่
161
สมาพุทธ
งั้นไม่สามารถจะไปหลอม
ทีมงาน
ไม่ใช่ต้อง
เป็น
พุ่มพวง
มางานแล้ว
เทในขนาด
จากเพชรบุรี
นี่เรามาดูตะกร้อ
เททองได้นะ
500 ได้ 100
หน้า
จาก
บาท
เท้าอีก 3
อะไรไหนจากเน
แล้วพ่อ
คะแนน
วุฒิ
หลวงพ่อ
เราก็
ประโคน
โสธร
กราบเรียนให้ท่านทราบไว้ในเบื้อง
ประโคน แม่แจ๋วว่า
โชคดี
ต้น
เด็กนักเรียนโรงเรียนทีม
จ้า
ต่อไปก็เป็นงานบุญอีกหลายรายการเนี่ย
กร มาแล้วนี่
ลอยเทียนเสียงลอยเทียนนะลอยเทียน
เหรอวะ ไหลอาจารย์เอง
อาญาโยมที่เราเดินทางมาก็ดี
ตักเติมน้ำมันตะเกียง
นะ
นะ
คะแนนแล้ว
ตักบาตรพระประจำวัน
เจริญพรทุกท่านนะ
ไหลก็ไม่ลง
ซื้อที่ดินนะ
เบอร์สองนี่
ซื้อที่ดิน
ญาโยมผู้ใจบุญใจกุศล
ซื้อที่ดินนะซื้อที่ดินซื้อ
ถ้าเป็นแถวเมืองลพบุรี
ที่มาสัก
หินซื้อ
มันเป็น
การะ
ทรายเข้า
เหมือนนคร
พ่อ
มาวัดศาลาแดง
สุนทรภู่เลยนะ
พระพุทธชินราช
แล้วก็ถวายสังฆทาน
ถึงโรง
ในพระ
นะ
เหล้าเกาตับ
อุโบสถ
ถวาย
ทองเขา
ก่อนกลับบ้านก็
สังฆทาน
มีทางโท
มา
ถวาย
ปลูกเสา
ต่อบุญต่อแบงค์กัน
สังฆทานที่
ไว้ปลายเสา
โยม ต่อบุญต่อแบงค์
หน้าระเบียงอุโบสถ
น้ำนรก
ตรงทางขึ้น
เจียวในอกเราใช่
พระป่าลอยฟ้าของเรา
แล้วก็ขึ้นไป
ป่าวะ
นะ
ใช่ไหม
ตามศรัทธา
ก็ยังมีพระ
เหมือนหญิงบ้าบัวเก้า
100 บาทแล้วก็
ร้อยแปดพระ
อะไรนะ
รับ
นพเคราะห์พระประจำวันในอุโบสถ
หลวงพ่อ โสธร 1 องค์ 100 บาท
นะ อันนี้ก็เรียนเชิญบรรดาท่านสาธุชนนะ
โจ้ไปแล้วแม่ลืมบอกไปคือท่านเองโจ้ตั้งนาฬิกาใหม่
เรียนเชิญบรรดาท่านสาธุชนที่
เขาบอกศอกเก้า
มา
ศอกเก้าไหลเท่าไหร่นะ
ร่วมบุญร่วมกุศลในวันนี้วันนี้เป็นวันเสาร์นะ
ไหลเจ็ดโค้งหลังแปด
วันเสาร์
โจ้ตั้งนาฬิกา
ก็มีบรรดาท่านสาธุชนก็หลั่งไหลมาไม่น้อยทีเดียว
เรายังเหลืออีก 2 คืนด้วยกันโยมจ้า เพื่อจะให้
เข้าใจนะ
นะ
ญาติโยม
มีบรรดาท่านสาธุชน
เอโต้
ได้
หลั่ง
รู้จัก
สร้างบุญสร้างกุศลกัน
ไหลเข้ามาไม่น้อย
หลัง
โยม
ทีเดียว
ตีมาเลยโลกก็ยังเบอร์
ก็ขอ
เชิญจ้า
สี่เนี่ย
อนุโมทนาสาธุกับทุกท่าน
เล่นกกทในหาสมาคมในอายไปเลยลูกยัง
อันนี้ก็ขอ ได้กล่าวถึง
ลูกทีมก็อยู่สมาคมในหาพิจารณาไม่ทันเนี่ย
ในกองบุญกองกุศลที่ทางวัดศาลาแดงจัดขึ้น
ตามกำลังศรัทธาโยม
ใน งาน ประจำปีของวัดศาลาแดง
11 นาที
ไม่มากแค่น้อย
ในปีนี้ นะแล้วก็ยัง
ได้บุญ
ดี
มี
กันโยมนะ
ว่าพุทธ
การ
เพชรบุรี
เชิญ
ให้
นี่เขา
พระป่าแล
อาหารปลา
ก็
เพ
้ว
มี
ชรบุรี
นะการให้อาหาร
ของดีของ
เพชรบุรี
ปลา
เด็ด
ศรัทธา
นะ
เพชรบุรี
สำหรับพุ่งโยม
แต่ว่าจาก
ยังมี
จ้า
แม่กลอง
การให้อาหาร
ก่อนรับพ่อ
คะแนนตอน
ปลาที่
ป่าโสธร
นี้
ในคลองเตย
ราชบุรีผสม
164
วัฒนาหน้าวัด
ผสาน เอานะมีเลข
ให้อาหารปลาหน้า
100 บาท
สองเบอร์
วัด
เรารับ
หนึ่ง
เอาครับ
หลวงพ่อโส
มี
เอาครับ
ธร
ขนมปังที่
ขอบคุณกัน
เรา
เขาเรียก
เจ๋ว
จะมอบพระโสธรแก่ท่าน
ขนมปังพระตับ
สี
เฉพาะ100 บาทเท่านั้นโยม
ไหลครับ
ก็
สี
เรียน
ศีรษะ
ตาเข้าไป
เชิญนะใครที่ชอบที่จะให้อาหารปลาไป
ข้ามมา ศีรษะมาอีกที
อาจารย์เที่ยว
ทาน
ยังไม่เข้า
มาครับชัยรัตน์ลูก
ก็ขอเชิญ
เฉพาะ 100
รัศมี
อาจารย์
ท่าน
บาทเท่านั้นโยม
เขี้ยว
เจอกันจาก
ด้านริมคลอง
ชัยรัตน์ลูก
เพชรบุรี
นะ
รัศมี
ชัยวัฒน์อยู่สุข
100 บาทเราจะมอบหลวงพ่อโสธรจ้า
ทีนี้ในการจัดงานประจำปีเนี่ยนะการจัดงาน
ทับบก
ตีไหล
ประจำปีของวัด
อาจารย์เน่ง
อาจารย์ชน
ศาลาแดงเนี่ย
บัญชาพุ่มพวงโคตรน้ำเต้า
โค้งหลังมา
ไหล
ไหล
100
ครับ
อาจารย์เขี้ยว
บาทหนึ่งองค์
ใจครับ
โอ้โห
โยม
เราก็
ชนไป
โชคดีจ้า
ทางวัดก็จัดให้มี
มาดู ไม่ลง ยกกระโดดได้กระโดด
การทำอาหาร นะ
แต่ก็เต็มไปสาม
ถวายพระคุณเจ้าในระหว่างงานประจำปี
ไหลสองศีรษะอาจารย์เที่ยว
โยมมา 100 บาทมารับพ่อทองตรงนี้จ้า
ไหลแตงกิ้
ทำอาหาร
ไหล
ว
ถวาย
อาจารย์
12คะแนน
พระคุณ
บัญชาอีก
เข้ามาที่
เจ้า
12
สองไหล
ทั้งตอนเช้า
คะแนน
สุดยอดมาแล้ว
แล้วก็ตอนเพล
โยมเกิดวันไหนหยิบเลย
เว้ย ตอนที่
ทำโรง
โยม
สองอย่าลืมบัตรการกุศลนะครับหม้อต้ม
ครัวตั้งโรงครัวพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระ
1.5
โยมเกิด
สมเด็จพระ
ลิตร
วันไหนหยิบเลย
พิพัฒยาภ
นะครับ
จ้า
รณ์ท่านทำมาก่อน
หยิบเลยจ้า
นะ
เกิดวันอาทิตย์
แล้วก็ท่านเจ้าวัดปัจจุบันนี้ก็ทำ
ถ้าบวงมือไม่ลง
หนึ่งองค์โยม
ต่อ
พระรามที่ห้า
100 หนึ่งองค์โยมนะ
ว่า ตั้งโรงครัว
แม่ที่ซ้อมด้วยกันหรือเปล่าวันนี้
นะ
ใจเย็นใจเย็น มันไม่ใช่นะ
ตั้งโรงครัว
อะไรว่าเพชรบอลนะจะเนี่ยนะนี่ตะกร้อ
ตั้งโรงครัวแล้วก็
100
ทัวนะ
เลี้ยงพระ
หนึ่งองค์โยม
ถวายเลี้ยงพระเช้า
มาเลยนะเงิน ปุ๊บมาไปหมดเลย
เลี้ยงพระเพลนะ
เรามีจำนวน
เพลงไทย
แล้วก็
จำกัดโยมนะ
เบอร์หนึ่งปึ๊บ
ในตอนบ่ายก็ยังมีตอนเย็นก็ยังมี
ปุ๊บ มาไม่ลงไม่
ว่าศีรษะ
อาหารไว้
ลง
ชนบ่วง
สำหรับ
ตอนนี้
ยังไม่เข้ายัง
ตอนเย็นมี
13 นาที
ไม่เข้า
อาหารสำหรับ
หลวงพ่อโสธรจ้าหลวงพ่อโส
ไป
เจ้า
ธร
เรื่อยๆ12 คะแนน
หน้าที่คณะกรรมการที่มาช่วยงานวัด
ข้าบงมือ เพชรโจ้
นะ
ข้างบ่วงมืออีก12 คะแนน
เจ้าหน้าที่แผนกต่างๆในวัด
คะแนน 188 13นาที
นะ เนี่ย
เอาไว้ติดเนื้อ
ข้างบ่วงมืออีก
12
ติดตัวนะโยม
12
โรง
คะแนน
คะแนน
นะ
ครัวก็ต้องใช้ปัจจัยนะต้องใช้ปัจจัย
มาแล้วหมายเลข 6
100 บาทเรารับไปหนึ่งองค์โยม
เราไปเอา เราคงไปเอา
ไปเลย
เจริญพร
วัสดุมาทำโดยไม่
ทุกท่านเลยจ้า
ไหลไม่ลงศีรษะไม่ออกเข้า
ต้องจ่ายก็ได้ นะ นั้นท่านผู้ใดที่มีความ
คะแนนตอนนี้
มา
ประสงค์
เกิดวันอาทิตย์
จะร่วมในการ
214 นาที
ขอโชคดีจ้า
นะ จะร่วมในการทำบุญเข้าโรงครัวนะจะทำบุญเข้าโรง
เรามาไกลทำเยอะๆทำ
มา
ครัว
เยอะๆ
ก็
นานๆออกมาทีมันจะที่
เชิญติดต่อได้ที่
มาจากเพชรบุร
จักมากเลยทีแฟชั่น
กองอำนวยีการ
ตั้งใจศรัทธา
ไม่รู้จัก
นี้นะ
โยมนะ
ที่เป็นกองอำนวยการ
ลงไหน
ขอให้
นี้มีพระคุณ
แถวทางแถว
ตั้งใจ
เจ้า
ตลิ่งชัน
มาแล
ตี
12
้ว
ไหลอีก12
คะแนน
หลวงพ่อ
คะแนนอาจารย์เขี้ยวชัยรัตน์รุ่งรัศมี
ไหลไปลงเอารองเท้าติดรถมาตลอดนะจ๊ะ
มีโอกาสก็สร้างบุญสร้างกุศลไว้โยมนะกาป่าลอยฟ้า ของวัดธนาแดงในงานประจำปีและปีหนโยม
วัดน้องแขมมีปะเนี่ย
เพื่อเปิดโอกาสให้ญาติโยมได้สร้างบุญสร้างกุศลกัน
อ๋อมีที่โดน วันที่เท่าไหร่วะ
เรายังเหลืองานอีก2 คืนโยม
24 24
เหลืองานอีก2 คืน นะคืนนี้คืนที่ 5 แล้ว
ไหลจ้าเอา
นะโยมยังมีโอกาส รับหลวงพ่อโสธรไปหนึ่งองค์โยม 100 บาท
เดินไปก็ธรรมดามันเปิดลาจากลาดลีเหมือนกัน
ตอนนี้ ก็มีคุณเอื้อยตาใจ
ศีรษะจานเที่ยว
คุณสุขตาใจคุณอ้ายแซ่ย่าง
สิบ โอ้โห
ศีรษะอาจารย์เขี้ยวอีก 10 คะแนน
คุณเอื้อยแซ่ย่าง
เก็บไปเก็บไป
ได้ร่วมกันถวายดอกไม้นะ
เกิดวันไหนหยิบเลยโยมหยิบเลยจ้า
สองสามห่อเมื่อกี้นี่ห่อใหญ่ๆเลยให้กับวัดสารแดง
ตีไหลไม่ลงแล้วนะ
ก็ขออนุโมทนา
สงสัยพัดลม
เกิดวัน
สาธุ
ไปซื้อไว้ต้อย
ไหนหยิบเลยลูกหยิบ
ขอ
พัดลม
เลย
อนุโมทนาสาธุกับคุณเอื้อยตาใจ
บอกไปซื้อแน่
วันพุธ
คุณสุขตาใจคุณอ้ายแซ่
วันพุธนะเลยจ้า
เสร็จจ้า
ย่าง คุณเอื้อยแซ่ย่าง
จับเลยจ้า
นะ
ขวาเคาะพื้นได้
ก็ขอให้ครอบครัวของท่าน
ขวาแต่ตกได้ไม่เป็นไร
ประสบแต่ความสุขความเจริญ
อย่าจับลูกกลางอากาศอย่างเดียวถ้าจับลูกกลาง
นะ
เอา
ขอเคาะพื้นเลย
ปรารถนาสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนา
เตะหัว เป็น
ศีรษะอีก10
ถ้าแตะลงพื้น
จงทุกประก
คะแนน
ไม่เป็นไร
ารเถิด
หยิบเสริมได้เลย 15 รอบ
นะ
ตอนนี้235
15 นาทีผ่าน
งานประจำปีเนี่ยนะ ก็ วัตถุประสงค์ก็คือ
เชิญจ้า
รวบรวมปัจจัยในการที่จะ
ไปรับหลวงพ่อพร้อมหนึ่งองค์จ้า
สงสัยไม่ได้
ทำการ
โยมเกิดวันไหน
ซ้อมจริงเลย
นะ
หยิบไปเลยโยม
บูรณะปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุ
เดี๋ยวแต่ซ้อมคอโค้งไปตก
เกิดวันไหนหยิบเลยโยมหยิบเลยจ้า
ก็หลังจา
เอาอาจารย์หนุ่ม
ก
สาธุ
จบงานประจำปีแล้วเนี่ยทางวัดได้ทราบว่าทางวัดเนี่ย
ตาโบกจับเลยจับเลย ช่วยโยมเลยจ้าโยมเลยจ้า
จะทำการ
วันอาทิตย์
ขอบคุณจ้า
บูรณะวิหาร
อันนี้เลยโยมนี่เลยจ้า
นะ
อาทิตย์
จะทำการบูรณะ
จ้าสาธุ
แล้วเบอร์ 2 รองเท้าไม่เคยใส่รองเท้าหนังนะครับ
วิหารโดยการ นี่วิหาร
ก่อนจะกลับบ้านโยมเชิญ
แต่
หลังนี้เนี่ยหลวง
จ้า
ไอ้รุดระวังพลาสติกลูก
พ่อผงเกตโลเป็นผู้สร้าง
ไปแล้วก็ตัดพ่อ
จับตามเรา
ขึ้น
แบงก็
ถุงพลาสติกเดี๋ยวลื่นขวามือ
พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระพิพัฒน์
มาสร้างบุญคนละเล็กคนละน้อย
ขอบคุณ
วิยาภ
โยม
ขอบคุณจ้ะ
รณ์ อดีตเจ้าวาดก็เป็นผู้บูรณะมาเป็นครั้งที่แล้วบูรณะมาในการในครั้งกันนั้นก็
คนละเล็กคนละน้อยแล้วแต่ศรัทธาโยม
มีการบูรณะเปลี่ยน ช่อฟ้าใบลากาหางหงส์แล้วก็อีกหลายรายการบูรณะโดยรอบสร้างซุ้มประตูสี่ซุ้ม
เตรียมพร้อมป่ะ พร้อมไหมพร้อมเลยเตรียมเลย
ในตอนนั้น
พร้อมมันกำลังเตะอยู่ว่าที่เหรอขอโทษนะเพื่อน
ได้ทูลเชิญสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า
เดี๋ยวเขาอยากกลับไปแล้วเว้ยมันไปตากแดดมาแล้วครับ
กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
มาเลยมาเลย ไม่รู้บอกเลยเดี๋ยวเวลาพอลงให้
นะ เสด็จมาเป็นองค์ประธานในการยกช่อฟ้าอุโบสถในครั้งนั้น
เชื่ออะไรเขาอยากอยู่แล้ว ใครนะ
ญาโยมเชิญจ้า
ไม่เป็นไรเตรียมพร้อมก่อน
ในครั้งนั้นเนี่ยยกช่อฟ้านี่
เปลี่ยนได้เปลี่ยนได้โยมเปลี่ยนได้
นะ แล้วก็
แต่ครับไม่เป็นไรแต่ต้อง
มาตอนนี้
ขอโชคดีโยมนะ
เดี๋ยวต้องเยอะเพื่อนเดี๋ยวต้องโอ้เพื่อน
อุโบสถหลังเก่าหลังนั้นก็ได้เปลี่ยนเป็นวิหารเนื่องจากว่าวัดพระแดงได้สร้างอุโบสถหลังใหม่ขึ้น
15 โบกมือกระทงเบอร์3บัตรจะลืมครับ
เมื่อคืนเราจะมี
แล้วรถไฟฟ้านี่ที่ขีดป้ายไว้ก็จะจอดไว้ใบละ100 บาทพรุ่งนี้จะจับแล้ว
อุโบสถซ้อนอุโบสถ ไม่ได้ ในวัดเนี่ยนะ จะมีอุโบสถซ้อนอุโบสถไม่ได้หมายความว่า
เอาละ เอา แล้วไงกันแน่เนี่ย
จะไปทำสังฆกรรมอุโบสถนู้นทีไปทำสังฆกรรมอุโบสถนั้นตรงนั้นทีไม่ได้ตามพระวินัยกำหนดไว้ว่า
ไปเคลียร์ไปเคลียร์ก่อน วันดีบารมีมาแล้วไปเคลียร์ก่อนไปเคลียร์ก่อน เดี๋ยวหวยก็แจกไปเคลียร์ก่อนไปเคลียร์ก่อน
มาต่อบุญต่อแบงค์กันโยมนะต่อบุญแบงค์กันก่อนก่อนกลับบ้าน
ต้องมี อุโบสถ
เดี๋ยวหนัก
หรือจะไปทำหอศพก็ได้กับการแดง
แห่งใดแห่งหนึ่งในที่นั้น
250 ครับ
ในการที่จะทำสังฆ
อาจารย์ต้อย
ต่อแบงค์ต่อบุญสักคนละใบโยม
กรรมไม่ว่าจะเป็น ทำปาฏิโมกข์ก็ดีจะทำ
17 รอบ
บวชพระก็ดี ต้องมีแห่งเดียว
อาจารย์ไหล
นะเพราะนั้นหลังจากที่
ก่อนกลับบ้านโยมนะต่อแบงค์ต่อบุญสัก
มาแล้ว
ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาแล้ว
คนละใบโยม เชิญจ้า
เราก็ได้มีการถอนสีมาจากอุโบสถหลังเดิมนะถอนเขตสีมาจากอุโบสถหลังเดิม
100 บาทรับหลวงพ่อพระพรตรงนี้จ้ะ
แล้วก็ใช้สีมาใหม่ ก็คืออุโบสถหลังใหม่ที่เราเห็นเนี่ยหลังใหญ่เนี่ย
เดี๋ยว ใช่เอาโอ้โห
ซึ่งสร้างโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
ลงมาแล้ว
ท่านเจ้าคุณพระพิพัฒน์วิยาภรณ์
เอาครับเก้าอี้เหลี่ยมนั่งได้เลยครับใครจะซื้อบัตรการกุศลก็ 20 บาทใครอยากได้อยากโอ้โหเฮ้ยเพชรบุรี
ได้ดำเนินการก่อสร้างหมดเงินไปเฉพาะตัวอุโบสถเนี่ย 60กว่าล้านนะ
น่าเห็นใจว่า
แค่อุโบสถอย่างเดียวเนี่ย 60กว่าล้าน
มารถก็จริงสมัยเอาลงติดรถมาด้วย
นะ ยังไม่ได้รวม
แม่เว้ย
ส่วนประกอบภายในจะเป็นภาพ
จับเลยจับเลยเลยจ้า
จิตรกรรมฝาผนังและอะไรเนี่ย
ระวังระวังครับเสาฟงเสาไฟระวังนะครับ
ไฟฟ้าอะไรต่างๆเนี่ยยังไม่รวมนะ
เดี๋ยวไปเจอกันนะครับ
แค่วัตถุที่เป็นโครงสร้างเนี่ย
ของอาจารย์หนุ่ม นะครับวัดหนองแขก
หมดไป 60กว่าล้าน ในตอนนั้นจำได้ตอนนั้น
ไหลสุดคะแนนครับ ครั้งสุดท้าย
นะ แล้วก็ยังมีการ
ไหลเบอร์สี่
สร้างหลายรายการเพราะนั้นมากกว่าถึงอาจจะถึง70 ล้านนะที่เราได้รับจ่ายไป
พลามไม่ลง ยกไปที่หกศีรษะ
นะ เนี่ย นี่ก็คือผลงานของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ท่านเจ้าคุณพระพิพัฒน์วิริยาภรณ์นะ ที่ท่านทำไว้ แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งก็คือ การซื้อที่ดินขยายเขตวัด
18 รอบ โอ้โหเหลือเพียบเลยขายได้กี่ใบนะครับพี่จ๋า
นะ การซื้อที่ดินขยายเขตวัด
ขายได้ 5 ใบนะโอ้โห
วัดสารแดงแต่เดิมนั้นมีที่ดินจำนวนไม่มากนะแบ่งให้
ช่วยกันหน่อยนะครับบัตรนะครับบัตรการกุศลใบละ20 บาทนะครับ
ลงวัดให้กรุงเทพมหานครนะ
2 6 2 18 นาที
เคลียร์ด้วยวะ เอาตีไหลไม่ยอมลงอ่ะ
อาฮา
เพชรบุรีจ๋ายังไงเอ่ย
เป็นยังไงเพชรบุรี
ตึ๊ก
โอ้ย
วุฒ
ซื้อ
อ้าว
อาวุธครบเครื่องหมายเลข 3
ที่ดิน ขยายเขตวัดไปทางทิศเหนือ
คุณเจออยู่สงบผู้
นะ สร้างอุโบสถหลังใหม่อุโบสถหลังใหม่
จางเที่ยวนี่ก็อาวุธครบมือจาเต่าก็อาวุธครบมือ
ก็ซื้อที่ดินไปจำนวนหนึ่ง นะขยายไป
แต่ละคนแต่ละคนเยอะแยะครับ
แล้วก็ซื้อที่ดินขยายต่อไปทางข้างทิศตะวันออก
อาจารย์เองก็อาวุธครบครับ มีไม้ปืนแล้วก็ตีพกมาแหลกเลยครับ
นะ จนกระทั่งมีที่ดินเพิ่มขึ้นเนี่ยนะ
ไม่รู้ขวาไหนได้คนจีเละเลยครับ
ปัจจุบันวัดแดงมี